นาถกรณสูตร หน้า276เหมือนเดิมเราจะสวดบาลีก่อนแล้วค่อยสวดคำแปลเนาะ หันทะ มะยัง นาถกรณสุตตะปาฐัง ภะณามะ เส สะนาถา ภิกขะเววิหะระถะ มา อะนาถาทุกขัง ภิกขะเวอะนาโถวิหะระติ ทะสะยิเม ภิกขะเว นาถกรณา ธัมมากะตะเม ทะสะ อิธะ ภิกขะเว ภิกขุ สีละวาโหติปาติโมกขสังวรสังวุโตวิหรติอาจาระโคจรสัมปันโน อะณุมัตเตสุ วัชเชสุ ภยทัสสาวีสมาทายาสิกขติสิกขาปะเทสุยัมปิ ภิกขเวภิกขุสีละวาโหติปาติโมกขสังวรสังวุโตวิหรติอาจาระโคจรสัมปันโนอะณุมัตเตสุ วัชเชสุ ภยทัสสาวีสมาทายาสิกขติสิกขาปะเทสุอายัมปิธัมโมนาถกรโน ปุนัจจปรังภิกขเวภิกขุพหุสุโตโหติสุตตทโรสุตตสันนิจโย เยเตธัมมาอาทิกลยานามัชเชกลยานาปริโยสานกลยานาสัทธังสัพยัญชนะเกวรปริปุณณังปริสุทธังพรหมจริยังอภิวทันติตถารูปัสสธัมมาพหุสุตาโหนติทาตาวจสาปริจิตามนสานุเปขิตาทิฏฐิยาสุปฏิวิทายัมปิภิกขเวภิกขุพหุสุโตโหติสุตตทโรสุตตสันนิจโยเยเตธัมมาอาทิกลยานามัชเชกลยานาปริโยสานกลยานาสัทธังสัพยัญชนะเกวรปริปุณณปริสุทธังพรหมจริยังอภิวทันติ ตถารูปัสสธัมมาพหุสุตาโหนติทาตาวจสาปริจิตามนสานุเปขิตาทิฏฐิยาสุปฏิวิทาอายัมปิธัมโมนาถกรโน ปุนัจจปรังภิกขเวภิกขุกัลยาณมิตโตโหติกัลยาณสหายโยกัลยาณสัมปวังโก ยัมปิภิกขเวภิกขุกัลยาณมิตโตโหติกัลยาณสหายโยกัลยาณสัมปวังโก อายัมปิธัมโมนาถกรโน ปุนัจจปรังภิกขเวภิกขุสุวโจโหติโสวจัสสะกรเนหิธัมเมหิสมันนาคโตขโมปทักขินักขาหิอนุสาสนิงยัมปิภิกขเวภิกขุสุวโจโหติโสวจัสสะกรเนหิธัมเมหิสมันนาคโตขโมปทักขินักขาหิอนุสาสนิงอายัมปิธัมโมนาถกรโน ปุนัจจปรังภิกขเวภิกขุ ยานิตานิสพรัมมจารีนังอุจจาวจานิกิงกรณียานิตัตถทัพโคโหติอนลสโสตัตรูปายายะวิมังสายะสมันนาคโตอลังกาตุงอลังสังวิทาตุงยัมปิภิกขเวภิกขุยานิตานิสพรัมมจารีนังอุจจาวจานิกิงกรณียานิตัตถทัพโคโหติอนลโสตัตรูปายายะวิมังสายะสมันนาคโตอลังกาตุงอลังสังวิทาตุงอายัมปิธัมโมนาถกรโน ปุนัจจปรังภิกขเวภิกขุ ธัมมกาโมโหติปิยสมุทาหาโรอภิธัมเมอภิวินเยอุรารปาโมโช ยัมปิภิกขเวภิกขุธัมมกาโมโหติปิยสมุทาหาโรอภิธัมเมอภิวินเยอุรารปาโมโช อายัมปิธัมโมนาถกรโน ปุนัจจปรังภิกขเวภิกขุ อารัตถวิริโยวิหรติอกุศลานังธัมมานังปหานายะกุศลานังธัมมานังอุปสัมปทายะถามวาทัลละหปรักกโม อนิกขิตทุโรกุสเลสุธัมเมสุ ยัมปิภิกขเวภิกขุอารัตถวิริโยวิหรติอกุศลานังธัมมานังปหานายะกุศลานังธัมมานังอุปสัมปทายะธามวาทัลลหปรักกโมอนิกขิตทุโรกุสเลสุธัมเมสุอายัมปิธัมโมนาถกรโน ปุนัจจปรังภิกขเวภิกขุสันตุโทโหติอิตริตระจีวรปิณฑปาตาเสนาสนะคีลานปัจจยเพสัชชะปริคาเรนะยัมปิภิกขเวภิกขุสันตุโทโหติอิตริตระจีวรปิณฑปาตาเสนาสนะกิลานปัจจยเพสัชชะปริคาเรนะอายัมปิธัมโมนาถกรโน ปุนัจจปรังภิกขเวภิกขุสติมาโหติปรเมนะสติเนปักเกนะสมันนาคโตจิรกตัมปิจิรภาสิตัมปิสริตาอนุสริตา ยัมปิภิกขเวภิกขุสติมาโหติ ปรเมนะสติเนปักเกนะสมันนาคโตจิรกตัมปิจิรภาสิตัมปิสริตาอนุสริตาอายัมปิธัมโมนาถกรโนปุนัจจปรังภิกขเวภิกขุปัญญวาโหติอุทยัตถคามินิยาปัญญายาสมันนาคโตอริยายนิเพธิกายาสัมมาทุกขักขยคามินิยายัมปิภิกขเวภิกขุปัญญวาโหติอุทยัตถคามินิยาปัญญายสมันนาคโตอริยายนิเพธิกายาสัมมาทุกขักขยคามินิยาอายัมปิธัมโมนาถกรโนสนาถาภิกขเววิหรธามาอนาถาทุกขังภิกขเวอนาโถวิหรติอิเมโคภิกขเวทัสสนาถกรณธรรมาติ แปลเนาะเปิดกลับมาหน้า277ธรรมที่พึ่ง10ประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีที่พึ่งอยู่เถิดอย่าเป็นผู้ไม่มีที่พึ่งอยู่เลยบุคคลผู้ไม่มีที่พึ่งย่อมอยู่เป็นทุกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนาถกรณธรรมธรรมะที่กระทำที่พึ่ง10ประการนี้10ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมในปาติโมกขสังวรถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจระมีปกติเห็นภัยในโทษมีประมาณน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่ภิกษุเป็นผู้มีศีลสำรวมในปาติโมกขสังวรถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจระมีปกติเห็นภัยในโทษมีประมาณน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายนี้เป็นนาถกรณธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุเป็นพหูสูตรทรงสุตตะสั่งสมสุตตะเป็นผู้สดับมากทรงจำไว้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิซึ่งธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่ภิกษุเป็นพหูสูตรทรงสุตตะสั่งสมสุตตะเป็นผู้สดับมากทรงจำไว้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิซึ่งธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงนี้เป็นนาถกรณธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่ภิกษุเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีนี้เป็นนาถกรณธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุเป็นผู้ว่าง่ายคือประกอบด้วยธรรมเครื่องกระทำความเป็นผู้ว่าง่ายเป็นผู้อดทนรับอนุสาสนีโดยเคารพดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่ภิกษุเป็นผู้ว่าง่ายคือเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมเครื่องกระทำความเป็นผู้ว่าง่ายเป็นผู้อดทนรับอนุสาสนีโดยเคารพนี้เป็นนาถกรณธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านในกิจที่ควรทำอย่างไรทั้งสูงทั้งต่ำของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาอันเป็นอุบายในกิจนั้นอาจทำอาจจัดได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่ภิกษุเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านในกิจที่ควรทำอย่างไรทั้งสูงทั้งต่ำของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาอันเป็นอุบายในกิจนั้นอาจทำอาจจัดได้นี่เป็นนาถกรณธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุเป็นผู้ใคร่ในธรรมเป็นผู้ฟังและแสดงธรรมอันเป็นที่รักมีความปราโมทย์อย่างยิ่งในธรรมอันยิ่งในวินัยอันยิ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่ภิกษุเป็นผู้ใคร่ในธรรมเป็นผู้ฟังและแสดงธรรมอันเป็นที่รักมีความปราโมทย์อย่างยิ่งในธรรมอันยิ่งในวินัยอันยิ่งนี้เป็นนาถกรณธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุเป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลายเพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรมทั้งหลายเป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่นมั่นคงไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่ภิกษุเป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลายเพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรมทั้งหลายเป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่นมั่นคงไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลายนี้เป็นนาถกรณธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุเป็นผู้สันโดษด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชบริขารอันเป็นปัจจัยของคนไข้ตามมีตามได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่ภิกษุเป็นผู้สันโดษด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชบริขารอันเป็นปัจจัยของคนไข้ตามมีตามได้นี้เป็นนาถกรณธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุเป็นผู้มีสติคือประกอบด้วยสติเป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่งระลึกได้ตามระลึกได้ซึ่งสิ่งที่ทำคำที่พูดแล้วแม้นานได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่ภิกษุเป็นผู้มีสติคือประกอบด้วยสติเป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่งระลึกได้ตามระลึกได้ซึ่งสิ่งที่ทำคำที่พูดแล้วแม้นานได้นี้เป็นนาถกรณธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุเป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาอันเห็นความเกิดความดับเป็นอริยะชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่ภิกษุเป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาอันเห็นความเกิดความดับเป็นอริยะชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้เป็นนาถกรณธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีที่พึ่งอยู่เถิดอย่าเป็นผู้ไม่มีที่พึ่งอยู่เลยบุคคลผู้ไม่มีที่พึ่งย่อมอยู่เป็นทุกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนาถกรณธรรมธรรมะที่กระทำที่พึ่ง10 ประการเป็นอย่างนี้แล